ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้ก็ถึงคิวของหลวงปู่ทวดครับ ครับอ่านะครับ ส่องพระตามใบสั่งนะครับ วันนี้ก็ได้หลวงปู่ทวดเนื้อออกแก่ทองนะครับ แก่ทองคำเพราะ ดูที่นะครับสนิมน้ำหมากนะครับ องค์นี้ผมว่า แก่ทองนะ ก็ดูข้อมูลนะครับส่วนหนึ่ง ก็ขอขอบคุณครับ ข้อมูลเว็บไซต์บางที่นะครับขอขอบคุณอย่างมากเลยนะครับเพราะได้ความรู้จากท่านนะครับ เขาว่าเนื้อทองเนี่ยเป็นเนื้อที่มีความหนักกว่าทุกเนื้อเลยเนื้อโลหะ หนักกว่าเนื้อทองแดงเนื้อเงินนะครับ เวลาหลอมเข้ากันแล้วมันจะลอยตัวครับลอยตัว มันจะขึ้นเป็นชั้นๆมีความหนา สังเกตได้เลยนะครับ ก็เป็นลักษณะโลหะพวกเนื้อทองสุกนะครับ ตอนแรกว่าจะปล่อยก็เสียดายครับ ก็เก็บไว้ก่อน ประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วก็ปล่อยหลวงพ่อจือไป นะครับสองสามองค์นะครับ ก็พอได้อยู่ราคาก็เอากำไรนิดหน่อยครับผม ก็เพราะเศรษฐกิจแบบนี้เราคงปล่อยราคาสูงไม่ได้นะครับ ไปยาก เอาแบบเอารูปแบบที่ พ่อใหญ่ ที่เป็นเซียนพระท่านหนึ่งนะครับนี่ท่านเสียไปละ ท่านเป็นคนสุรินทร์นะครับมาเป็นเขยอยู่แถวแถวอำเภอผมนี่แหละ ท่านบอกว่าก็อย่าไปปล่อยแพงก็บอกซื้อง่ายขายคล่องแกว่างั้น นะครับอ่าครับก็ออกตัวได้ก็ดีแล้วนะครับ ครับก็เศรษฐกิจอย่างนี้แบบนี้เนาะ มีคลิปที่ผ่านมาผมลบไปต้องขออภัยเพราะว่ามันมีคำบางอย่างครับที่มันพูดแล้วมันไม่น่าฟัง ครับมันเป็นคำราชศัพท์เนาะผมก็เลยลบทิ้งซะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับจะลงให้ให้ให้ชมอีกครั้งเนาะ การทำงานบางครั้งมันก็อาจจะ อ่านะครับมัน ครับอาจจะไม่เป๊ะบ้างนะครับเป็นเรื่องธรรมดา นะครับแล้วก็ทำออกมาให้มันให้มันให้มันดูดีให้มันมี ให้มันมีคุณภาพหน่อยงั้นเถอะนะครับ ผมว่ามันเหลืองเข้มดีนะ ครับตอนนี้ผมดูพระผมจะดูที่ที่ความเก่านะครับ ดูที่เนื้อ ว่าจะเป็นโลหะหรือเป็นเนื้อผง จะเน้นที่เนื้อนะครับดับแรก เพราะว่าส่วนอื่นพิมพ์หรือจุดตรงนี้ มองตรงว่ามันน่ากลัว พระยิ่งมีราคาสูงยิ่งทำได้ใกล้เคียงมากนะครับ ถ้าเราพลาดไปสักองค์หนึ่งโอ้โหเจ็บตัวไปนานเลยนะครับ ครับ ก็ก็จะดูที่เนื้อเป็นดับแรก ส่วนพิมพ์ส่วนอะไรก็ค่อยว่ากันไป นะครับ เป็นส่วนประกอบอีกอย่างเป็นปัจจัยอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ครับก็คง คงจะลงคลิปเต็มนะครับ เพราะมันเวลามันเกินแล้วเนาะ เนาะก็พูดไปเดี๋ยวเดียวสามนาทีแล้วกว่าแล้ว นะครับ คงจะลงคลิปคลิปเต็มนะครับ เข้าไปดูคลิปเต็มภายใน นะครับ ในช่องผมได้เลยนะครับนะครับ ก็คงจะลงคลิป ที่มันมีเวลามากกว่านี้แหละมัน ครับ ครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจด้วยดีนะครับ ขอท่านโชคดีมีความสุขมากนะครับผม สวัสดีครับ